สวัสดีครับ ผมจะลองไลฟ์ดูนะครับ พอดีวันนี้ขับรถออกมา แต่เช้านะครับ ตอนนี้พยายาม วันนี้ขับเองครับ ไม่ได้ขับรถที่บ้านนานมากนะครับ แบตหมด <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ 8:30แล้วพอดีผมจะออกไปหา กาแฟทานครับ ก็เลยลองไลฟ์ดูครับตอนนี้พยายามลองดูว่า ช่องทาง Facebook เนี่ย มันปิดกั้นเราขนาดไหนฮะ ถ้าวันนี้ทำไมขับเองอ๋อพอดี ลูกพี่แต่ละคนยังไม่ตื่นฮะผมตื่นมาก่อนผมก็ โอเค พอดีผมขับรถออกมาในซอยฮะมันมีร้านกาแฟเปิดอยู่ก็เลยอยากจะลองไปดู มาขับรถเองนี่ผมยังเปิดเพลงในรถไม่ถูกเลยฮะ <laughs> ซื้อคันนี้มารู้สึกจะขับไปไม่แบบ กี่โลแล้ววะแต่ก่อนนะ ขับยังไม่ถึง 1,000 กิโลเลยฮะเกือบปีละคันนี้ นะครับขับเองก็ ยังเปิดวิทยุไม่ถูกเลยไม่รู้เปิดตัวไหนเลย นะครับแล้วก็ลองมา จะขับรถไปร้านกาแฟในซอย สวัสดีครับ วันนี้เป็นบรรยากาศไม่เหมือนเดิมแล้วกันนะฮะมาขับรถไปด้วยแล้วก็ ไลฟ์นะฮะไปอยู่ในซอยบ้านฮะไม่ได้อันตรายมากไม่ได้อันตรายดีกว่า ขับช้าๆครับผมขับเวลาผมขับรถเนี่ยตอนนี้ขับอยู่ที่ประมาณ42 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ เมื่อก่อนขับซิ่งฮะเด็กๆขับซิ่งตอนนี้แก่แล้วฮะ ขับไม่เกินถ้าถนนใหญ่ก็ไม่เกิน90 100นี่คือเต็มที่แล้วนะครับจะเป็นคนกลัวความเร็ว ครับกลายเป็นแบบเหมือนเมื่อก่อนก็จะเป็นคนขับรถเร็วนะครับตอนหลังก็ กลัวแล้ว นะครับไม่ค่อยได้ขับเร็วขับช้าๆ เนี่ยตอนนี้ผมขับอยู่ที่36กิโลเมตรต่อชั่วโมง มอเตอร์ไซค์แซงผมไม่รู้กี่คันแล้วเนี่ย <laughs> ไปหาอะไรกินฮะไปร้านกาแฟแถวบ้านฮะดีเมื่อเช้าก็กินมาแล้วแก้วหนึ่งนะครับ นี่ดูฮะ ความเร็วของรถอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย30เท่าไหร่39ใช่ไหม ขับช้านะผมเป็นคนขับรถช้า ผมเป็นคนกลัวตอนหลังเนี่ยเวลาผมนั่งรถ ไม่ว่าลูกน้องคนไหนขับก็ตามนะผมจะบอกว่าเฮ้ย ไม่เกิน100นะครับ บางคนไม่เชื่อนะว่าผมเห็นผมนึกว่าผมขับรถเร็ว นะครับ เมื่อก่อนนะพอเร็วบ้างฮะแต่ตอนหลังกลัว แล้วถ้าเกิดผมไม่นั่งรถคนอื่นนะถ้าสมมุติผมไม่นั่งได้มีโอกาสนั่งรถคนอื่นนะ ผมจะบอกว่า กูไม่นั่ง <laughs> แต่ถ้าโดนไฟบังคับอ่ะก็จะพยายามไม่อยากดูไมค์ฮะไม่อยากดูไมค์ถ้าแบบเกรงอกเกรงใจเจ้าของรถนะครับ แต่ถ้าไม่เกรงใจบอกเฮ้ยมึงเบาหน่อยนะครับ80ก็พอกูกลัวมึงขับรถนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอก ผมจะเป็นคนที่แบบ ปลอดภัยอะชีวิตเราเดินทางมาไกลแล้วนะครับ เดินทางมาไกลนะครับไม่อยากย้อนไปนับหนึ่งหรือแบบแม่งต้องมีอุบัติเหตุรถชนอะไรเงี้ยผมจะไม่เอาเลย ผมจะเป็นคนที่กลัว ยิ่งเป็นรถคนอื่นด้วยแล้วคนอื่นแม่งขับเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนขับเองเนี่ยมันจะยิ่งอันตราย ถ้าเราขับเองเนี่ยเราก็ขับช้าอยู่แล้ว มันมีร้านกาแฟเปิดในซอยหลายร้านนะครับแต่เราจะมองไปอีกร้านหนึ่งที่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ซอยนี้นะ สงสัยผมจำผิดว่ะผิดซอย ผมต้องไปร้านเมื่อกี้ละเลยมาละ <laughs> ผมเป็นคนขับรถ คือผมเป็นคนขึ้นรถนะฮะเวลาแม้ว่าผมไม่ได้ขับเองนะ พอผมขึ้นรถเสร็จปุ๊บ ผมจะเช็คไลน์เลยเพราะว่าปกติแล้วผมจะเช็คไลน์ทุกวันวันหนึ่งจะเช็ควันหนึ่ง 3-4-5 พันคนนะพอขึ้นรถปุ๊บผมเช็คไลน์เลย พอเช็คไลน์ทำให้เราอ่ะไม่ได้สังเกตเส้นทางเลย เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าออกนอกเส้นทางบ้านผมเนี่ยผมจะหลงเลย นะครับเป็นอย่างนี้เลยจริงๆ800คนดูนะครับโอ้โห วันนี้ขับรถไปไหนจ๊ะคุณชายโอ้โหพอดีผมมาหาอะไรกินนะฮะไม่ได้ไปหาอะไรกินมันมีร้านกาแฟฮะผมจำได้ว่าเหมือนมันเปิดในซอยนะแต่ขับไปขับมาแล้วเหมือนจะผิดซอยต้องไปอีกซอยหนึ่งนะครับ <laughs> สบายแล้ว หลงอีกแล้วกู